คุณคะ คุณ
จากผู้สร้างสุมาลา
ร้านพ่อก็มีลูกค้าแน่นร้าน ชีวิตพ่อก็เพียบพร้อมดี อาเขาคงทำได้แค่อิจฉาใช่ไหมครับพ่อ
ไอ้สิ่งนี้มันคือเซอร์โกโรปิตูจากชวา เป็นมนต์ดำที่ทรงอิทธิฤทธิ์ที่สุด ไม่มีอาคมใดต่อกรได้
ถ้าเจอของพันนี้เข้าแล้วก็อย่ารีบไปแตะ อย่ารีบเปิดดู ภาพยนตร์โดยทอมมี่ดีโว
อาริฟ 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 อาคิดจะทำของใส่ใครอีก ทำของใส่พ่อ แล้วก็ทำของใส่แม่
พ่อแกนั่นแหละตัวต้นเหตุเรื่องนี้
เรายังพอมีวิธีหยุดยั้งคุณไสยนี้ได้ ใช้น้ำทะเลจากชายหาดทั้งเจ็ดแห่งที่ทำพิธีเล่นคุณไสย
แน่จริงก็เอาเลยสิวะ
คนปล่อยของ หกกุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์